เรา พ้อกันยามมื้อแลงครับมื้อนี้ อีกคลิปกลางเว็นน้อยกลางเว็นมุดน้ำ กลางคืนจับเขียด รวยละปีนี้ บ่รวยปีนี้บ่รวยปีใดแล้ว ชึบ นี่ครับเขียดน้อย อาหารเลิศรสเด้อคนอิสาน หากินยากครับ ว่าฝนสิตกมื้อนี้ก็คือมิด เนี่ย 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 มาสองคนครับ กับแม่ทัพ สิได้อยู่บ่ล่ะ สิพอแกงพอซั่วบ่ ห่างครับ เขียดก็อยากห่าง เห็นบ่
งดงาม
เห็นตัวเขียดบ่
ฝนสิตก
เห็นบ่ ตัวเขียด เขียดน้อยครับ นี่เขาเอิ้นเขียดน้อย
น้อยดีติ
น้อยคักๆเลยล่ะ สด ซ้อนหนึ่งนี่ห้วย สองตัวสามตัวพุ้นแหละ ยังพอคำ
จับเทื่อละตัวบ่
จับอะ จับเทื่อละตัว ปานนั้นกะหาครับ พ้นก็ได้ ของแซ่บอีสาน ได้มื้อละแกงมื้อละซั่ว ก็เอา บ่แม่นหาง่ายนะครับ เขียดน้อย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ออเดอร์มีตลอด
เห็นบ่ จ้าเอนะครับ เห็นบ่นี่ ตัวนี้น้อยนำกอหญ้า ธรรมดาได้คนจับเก่งเติบ
ดีคนใดก็เห็น
มันสิน้อยปานใด ลี้อยู่ไส คนหาจนพ้อ
ก่อนจะหัวออกมาก็เห็น
เป็นคนอิสานอยู่ไสห้วย
เบิด
เบิด บ่ว่าหยัง ห่างครับมื้อนี้ ถือว่าห่างอยู่ แม่ทัพนำก่อน มันบ่มีฝนมันลงให้ครับ มันมีฝนมาลงให้โตมันก็สิตึงขึ้นแน่ อันนี้มันฝนบ่ผ่าจักเถื่อ
มีแต่ตุ่มต่ำตุ่มต่ำมากก็สิตก
เก็บโอ้ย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  เก็บ ยุบเทื่อละโต สดเทื่อละ10โต เอาไปขายหน่อยก็จม
มันตัวหนึ่ง
ไปเข้ามาเบิ่งนะครับเดี๋ยวกินแกงเห็ดโอ้ยแกงเขียดน้อย แกงใส่หยังเกาะ ผักขี้ขมบ่
ผักขี้ขม
ผักขี้ขม
มันตัวหนึ่ง
ผักขี้สมขี้ขม
นี่
สุดยอดนะครับ หากินบ่ได้แล้ว
มันตัวหนึ่ง ใหญ่ ใส่ผักขี้ขมใส่หอม
แต่ว่าทางนี้ก็สู้ซั่วบ่ได้ครับซั่วแซ่บกว่า มักซั่วคนซั่ว
ใส่ตรงๆ
เลยมักซั่ว
คนซัวมักซัว ต้นนี้ก็จะ กินยองๆไป
นี่แหละครับวิถีอิสาน55 50กินมื้อละ100หามื้อละ10มันบ่รวยคือเขาแหละ เราก็แดกเอาว่าซั่น มีย่านเปลือง
เดี๋ยวกินว่าซั่น
เดี๋ยวกินว่าซั่น
แล้วเขากินว่ามันล่าซ่า
โอ้ยใส่เข้าไป โดดดีเด้ ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้ว นำครับตัวใหญ่อึ๊บนี่
ค้ำขาบ่
คำขา
เห็ดขาค้ำบ่เห็ดหยัง ค้ำขาบ่ หน้าให้ไปของงานนะพ่อ
นี่เดี๋ยวนี้
มองพ่อข้าไปกูปีนะ
อยู่ไส
มองตะเกียบนะ
ถ้าเกิดได้อีก
นี่เด้อมองฟังกัน มันเตือนอยู่มันหก ลุกไปนะ ลุกมันจับปากกาได้หลายปีนะ ได้หลายปีนะปีพญเกิดมาเก็บนั่น เห็นบ่ นี่เหลือปุ่นปุ่นหมอบไปปุ่น
ใช่ ใช่
ปุ่น
มันครับมองมันอยู่ขึ้นบ่ เห็นบ่ครับมองมันอยู่
มีตัวหนึ่ง
เดี๋ยว นี่ครับเห็นบ่นี่ เห็นใกล้ๆเลยตาเลยตาสวดบวชด้วยครับเห็นบ่
มีตัวหนึ่ง
โอ้ยรีบปะนี่ก็ยังเห็นนะครับคน
เอามันสิเขาหูเลยตัวนี้
ไอ้
เขาหูไปแล้วเขาหูก็จิ้มแล้วมาแล้ว ใช่ล่ะใช่ใช่เลย เจ้าสิดีดีทำไดสิ
เอาแต่ตาเหลียกออกมาก็เห็น
<laughs> ตาขี้เมาเลยสิ ตาขี้เมาบ่ยังเห็นอยู่ติ เห็นแต่ตอนกินเหล้าบ่ตอนจับเขียดบ่เห็นบ่
แก้วเราเสื่องไว้ใส่เห็นเบิด คือกันก็จับเขียดเนี่ย สิดีกินอยู่ไสเขาก็นำพ่อ
มีตัวหนึ่งนี่ อยู่ในหู ไปแล้ว ยังอยู่ในหูก็แงนออกมาเลย ไปใส่ละ น่ะ
เดี๋ยว
เป็นยอดยอดไปแล้ว
ไปเช็คเบิ่งเงินมันเข้าหลายมาไหน
ฮะ
ไม่ได้ไปเช็คดูตังค์มันเข้าหลายเท่าไหร่แล้ว
มันเป็นแสนหรอ
จัก
เขาไปกดเอาอีกนะ
แสนสาหัสเขาก็บอกให้กดอยู่แล้วล่ะ เบิ่งให้มันเข้า ไปเปลี่ยนบัญชี
เอามันนี้สิไปเสกเขาหรือบ่เขา
อู้ครับตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขาค้ำ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ค้ำขาบ่
ตัวใหญ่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 ครับโอ้ยเบิ่งใกล้ๆเป็นแห่งใหญ่ เบิ่งใกล้ๆบอกใหญ่ครับซ้ำกบ เอ้ย
อีหยังใหญ่
ขาค่ำน่ะเฝ้าคูบ
เบิ่งอยู่บ่
ใส่มันอยู่จังได
เด้มันโดดมาย่อย
ใช่
นี่เด้ค้ำขา
ใส่คำขาโอ้นี่ครับเขียดขาคำ
นี่เด้ค้ำขา ค้ำขา
เคยเห็นบ่ นี่เขียดขาคำบ้าน เอิ้น ทางอื่นเอิ้นยังไงครับนี่ ไล่น้ำไทย นี่เขียดขาคำ ใช่
นี่เด้ นี่ดิ ต้องโตมันดี มันดีโดดไปแต่ตัวนึง เห็นอยู่บ่มันดีนะ
ซูมเข้าไปใกล้ครับซูมเข้าไปใกล้ๆ จิบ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  บอกง่ายครับตัวนี้ เมื่อใกล้ๆแห่งง่าย
ว่ามันน้ำบกกว่าสุปีเด้อเนี่ย
แห่งที่บกคักนะปีนี้ บกสมอง
ฝนมันถิ่มบางฝนบ่มาเลย
ท่านอยากกินนะครับเขียดน้อยท่านอยากกินยามมันไข่เนาะ ช่วงฝนครับหน้าฝนใหม่เนาะ ฝนตกใหม่ๆน้ำมาก ไปหาเก็บน้ำคันหน้าเนาะสมัยเด็กน้อย เก็บเอาตุ้มแม่ไข่จับคู่ครับช่วงเพิ่นจับคู่สุดยอดครับ แซ่บช่วงน้ำมัน มื้อนี้ฝนก็ซาแน่นะครับแต่ก็มันก็บางแหละครับมันเป็นน้ำหยุกมัน การพัฒนาของ คนกับไปนะครับ เหลือไปสร้างไปยังไปถมทีหม่องมันอยู่อาศัย
มันบ่บางได้กินแต่หัว
ก็ลดลงแน่นะครับก็กินแน่ก็อันยังกับอันก็ไปกินลูกออดมันเนาะลูก ตั้งแต่เป็นลูกออดผมก็มีนะครับสอน บางไปเรื่อยครับเนี่ยอยากให้กินก็หายากคนก็กินเบิด ก็เลยอยากบาง ลดจำนวนไปเรื่อย โอ้ ซ้อนสองครับ เบิ่งขาคำซ้อนสอง เห็นบ่ ซ้อนสองเลย ขาคำซ้อนสองครับ นี่เห็นบ่ ซ้อนสอง ซ้อนสองเลย ขาคำ ขาคำ เอ็ดเป็ดเลยครับ เฮ็ดเอ็ดเป็ดปานกบเลย เอ้ย เดี๋ยวครับ มันสิได้บ่ ปึ๊บ ให้มันได้สองครับ ให้มันได้สอง มันส่งมื้อนี้สิบ่คุ้มค่าน้ำมันเนาะครับ บ่ส่งมาได้ โอ้ นี่ครับ ขาคำตัวหนึ่งครับ เห็นบ่ นี่ครับ ขาคำตัวหนึ่ง ขาคำตัวหนึ่ง
คำขา คำขา
คำขา ขาคำครับนี่ นี่ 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 ตาเหลี่ยมมาเมาอยู่ครับนี่ เห็นบ่ นี่ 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 ว้าย ตาย้านครับ โอ้โห หลุด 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 หลุดไปแล้ว
คือเก่า
นี่ครับ ตัวหนึ่งคาคำ นี่มันได้แก่เห็ดนะครับ เห็นบ่ เจ้าสิลืมหม่นอยู่หม่องใดเห็นบ่นะ เจ้าอยู่ไสข่อยเห็นเจ้าเบิด ตาครับ บ่ว่าแต่หากินเหล้าเป็นได้ตาก็ได้ หากินก็เป็น หมานคือกัน
แหละ แต่เขามองไม่เห็นนี่ว่ามาหากินก็มองเห็นแต่หากินเหล้า
โอ้ย อันนั้นก็แล้วแต่เขาแล้ว เขาไปซื้อให้กินได้เหล้าก็ได้ ซื้อกินเองอยู่ตัว
ตัวแตกมันก็เหล้า
โอ้ย สิแตกกับเงินข่อยซื้อดอก
แล้วว่าหนี้ท่วมหัว แดกก็เหล้า
อย่าเลยเนาะ นี่ก็คือหนี้
แดกก็เหล้าสูบยาซอง
โอ้ย
ยังเศรษฐี
ธรรมดาเลยเนาะ เอามาดเอาทรงไปก่อน หนี้สินยังว่ากัน สูบยาพันคันมันสิบ่รวย มันก็บ่รวยคือเก่า สูบยาซองมันสิรวย มันก็รวยคือเก่าแหละ วาสนาคนบ่คือกัน บ่ซ้ำกัน ความถนัดก็บ่คือกัน มักไผมักมัน แต่คนเฮามันคือกันก็เป็นไปบ่ได้แล้ว สิมันถืกใจสู่คนก็บ่ได้คือกัน ถืกใจเจ้าของก็พอแล้ว
ลูกเมียสร้างแม่มัน
ลูกเมียสร้างมัน
ถืกใจลูกเมียก็สร้าง
ก็สร้าง อดเอา
ถืกใจข่อยก็โลด
ก่อนมาพ้อกันข่อยก็เป็น ข่อยบ่ได้เป็นคนดีตั๋ว ก็คือเห็นอยู่
บ้า บ่แม่นนะ
อ้าย
ข่อยคือนางสมอบ
โอ้ย ธรรมดา
คนหูผู้ดี
ก็คือเซมา บ่แม่นว่านั่ง เป็นผู้โก้ผู้ดีก็เซมา ย้อนพับเพียบ ย้อนว่านั่งบ่เที่ยง ก็เลยพับเพียบมันยังเที่ยง
เรียบร้อยดีจ้ะ สมอบจอบขา ยามสิได้อยากได้เฮาอะครับครับ
เอาก็ตอนนี้มันรวมเลยเด้
เฮ็ดได้เบิด ก็ได้เฮาไปแล้ว
แรกๆก็ครับอยู่แหล้ว เดี๋ยวมันรวมแล้ว
แต่ที่เฮามีแต่ข่มขี่เฮา
แล้วเจ้าบ่ขึ้นจักเทื่อ
มีแต่กดเฮาอย่างเดียว
เบิดแหละ <coughs> งูกลับนะครับบัดนี้ เลยเริ่มสิเบิดแล้ว งูกลับแล้ว แต่ถ้าไปลุ้นกันฮอดรถครับ สิได้ส่ำใด สิคุ้มค่าน้ำมันบ่ ใช่ โอ้ เพิ่นได้หลายกว่าครับ สุดเบิ่งของผม นี่ บ่เคิ่งเลย ไปลุ้นต่อครับ เก็บจะข้าวไปเบิ่งในรถบัดนี้ อยู่รถ เดี๋ยวพาเบิ่งอันหนึ่งครับ การลักเล็กขโมยน้อย สำหรับไผมีเนาะ ในเขตนา เขตสวน เขตไฮ่ ไผมีนะครับ ก็เบิ่งแยง เรื่องการลักการขโมยเนาะ อันนี้ก็อยู่นะครับ อยู่ในพื้นที่ เนี่ย เข้าบ่ได้ นะครับ พามาเบิ่ง เรื่องก็เป็นกระแสช่วงหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้เริ่มวาย แต่ว่าขึ้นมาอีก กลับมาอีก เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ ใส่เลย ใส่ตอมัน เรื่องไม้ครับ ไม้พะยูง แต่ว่าช่วงนี้ว่าถ้าสอบถามเบิ่งว่าราคาดีกว่านะครับ ดีกว่า ดีขึ้น นี่ครับ มีสองต้น ต้นหนึ่งเป็นตัดสูง เดี๋ยวมาเบิ่ง
แกนใหญ่
นี่ครับ แกนมัน บัง นี่ครับ ต้นบ่ใหญ่ครับ นี่ก็ได้ มีสองต้น นี่ต้นหนึ่ง
ต้นแกนใหญ่
ต้นนี้แกนถือว่าโอเคครับ แต่ว่าโกนเนาะ โกนใน แต่ว่าก็น่าจะถากเอานะครับนี่ มันหนาใด หนา 6 หนา 7 น่าสิได้อยู่เนาะ แต่ว่าบ่ได้เอาไปครับ เพิ่นเอาไปบ่ได้ว่าซั่น เห็นทางผู้นำนะครับ ทางฝ่ายปกครองเพิ่นมาขนไปไว้แล้วเนาะ อยู่นี่มีสามตอครับ ถูกตัดไป ตอหนึ่งอยู่ฝั่งตะเวนออกของฝาย แต่ว่าต้นนั้นแกนบ่ค่อยดีครับ บ่ค่อยใหญ่ เห็นถิ่มขลอไว้ สงสัยเพิ่นสิบ่ผ่านเนาะ ก็ฝากไว้ครับ เป็นหูเป็นตาซอยกันเนาะ ของ ลางเทื่อคันเห็น มันก็บ่เป็นตาเข้าไปทักเข้าไปหาเขาเจ้าดอก ก็เอิ้นผู้นำเอิ้นฝ่ายปกครองเอาเนาะ คันเฮาเห็นจะๆกับตา อย่าไปทักไปท้วงเพิ่น ก็เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของนั่นล่ะ สำคัญเลย ฝากครับ อันใดดีเฮาก็เฮ็ด อันใดบ่ดีเฮาก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง มันบ่รวยดอก รวยได้ชั่วข้ามชั่วคราว ก็ตกมาคือเก่านะครับ เพราะว่ามันบ่บริสุทธิ์ เอ้า เว้านอกเรื่องครับ จับเขียดต่อ โอ้ มาอีกแล้วครับ ขาคำใหญ่ ขาคำใหญ่ มาอีกแล้ว ขาคำใหญ่ครับ เห็นบ่ ขาคำใหญ่ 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 เฮ้ย เห็นบ่ครับ อ้วนมันอ้วน จกเอานำหลืบนะครับ ครับ มาฮอดหม่องแล้ว สุดแล้วครับวันนี้ ผลงานมื้อนี้ก็ส่ำนี้นะครับ น้อยหลายก็พิจารณาเอา ส่ำนี้ก็โอเคนะครับ หาอยากหากิน สาบมื้อไป เหลือก็แบ่งปันนะครับ บ่ได้หลาย ใส่บรรยากาศครับ นี่แหละวิธีอย่างหนึ่งที่คนในเมืองนะครับสิบ่เข้าใจ ระหว่างคนรวยคนจน ลางเทื่อวิถีชีวิตมันก็ต่างกัน ความรู้สึกนะครับ ความสุขในชีวิตมันก็ต่างกัน ความคิดคนมันก็ต่างกัน คือว่า บางคนก็มีความสุข ย้อนว่าอยากมีเงินมีคำนะครับ มีคนยกย่องถือหน้าถือตาเนาะ บางคนก็อยู่แบบเรียบง่าย หาเช้ากินค่ำ บ่ได้เลิศหรูนะครับ บางคนก็บ่เฮ็ดหยัง บ่สร้างหยัง หากินเรื่อยๆ นะครับ หามื้อนี้กินมื้อนี้ หามื้ออื่นกินมื้ออื่น แต่ว่าความรู้สึกลางเทื่อมันก็มีความสุขนะครับ มีความสุขคือกัน บ่ต่างกัน แต่มันสิต่างตรงที่คำวิพากษ์วิจารณ์เนาะ ของคนรอบข้างมากกว่า ที่เฮ็ดให้ผู้อื่นด้อยค่านะ นี่คือจุดสำคัญเลยในสังคม ดูถูกนะครับ ความเป็นอยู่ของผู้อื่น ว่าเป็นหยังคือบ่เป็นจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ คือบ่คือผู้นั้นผู้นี้ ทั้งที่ความเป็นจริงมันบ่ได้เกี่ยวกันนะครับ ลางเทื่อคนเฮามันเลือกทางใช้ชีวิตหรือว่าทางย่างนี่มันบ่คือกัน ความสุขของคนมันก็ต่างกัน บางคนอยากมีความสุขย้อนอยากมีเงินล้านนะครับ บางคนมีความสุขอยากมีเงินร้อย บางคนมีความสุขย้อนมีเงิน 10 นะครับ หรือว่าลางคนบ่มีก็ได้ แต่ว่าหาอยากหากินสาบมื้อไป ใช้ชีวิตง่ายๆ บ่หรูหราเนาะ นี่แหละครับ การใช้ชีวิตหรือว่าวิถีชีวิตของคนมันสำคัญ มันขึ้นอยู่ว่าคำเว้าของกลุ่มแต่ละกลุ่ม คำเว้าของคนแต่ละคนมันเว้าออกมาในแนวใด ฝากไว้ครับคลิปนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งของแม่ทัพก่อน สิได้หลายส่ำใด พักถ่าเพิ่นจักคราวครับ เบิ่งผลงานดู โอ้ ได้หลายกว่าครับ เพิ่นได้หลายเดียว เบิ่งของเจ้าของ เทียบกันเด้อ โอ้ย คนละทีปครับ อันนี้ได้สองช้อนสด เพิ่นได้หลายกว่า เอา ฝากไว้ครับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจครับเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเฮาก็ได้ บรรยากาศนะครับ วิถีอิสาน ส่ำนี้แหละครับ บ้านเฮาก็ส่ำนี้ สิเอาหยังหลายแท้ ความสุขมันก็อยู่ได้นำส่ำนี้ครับ มีเวลาส่วนตัวแหน่จักหน่อย บ่มีหลักเกณฑ์นะครับในการใช้ชีวิตหลาย หาความสุขอยู่กับวิถีอิสานเฮา ถ่ายคักถ่ายแหน่แท้เดี๋ยวนี้ เอา เอาคักๆ เอาคักๆ โชว์นะครับบัดนี้ นี่แหละ ว่าแต่ได้โชว์นี่มีแฮงแล้ว เอ้า พอได้ฮู้นะครับ พอได้อวดว่าแต่ละมื้อไปไสมาบ่ ว่าแต่ออกจากเฮือนเขาละว่าไปหากินเหล้าโลด
ธรรมดา
เออ
ปากคน
นั่นน่ะคนมีประวัติ
ประวัติไม่ดี
เอาครับ คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวส่าแหน่ครับ สวัสดีครับ